ว่ายังไงล่ะคุณ
สี่สิบโลไง
สี่สิบโลถึงไหน
ถึงเนี่ยถึงบ้านแม่ บ้านแม่เปีย
ไม่ ไม่ใช่ บ้านแม่เปี่ยมออกไปอีกห้าสิบโลจ้ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ อันนี้ก็เดี๋ยวไปที่วันนี้พี่อู๋มีคอนเสิร์ตนะคะ ที่ร้านลายน้ำลานหลังร้านกับใครครับผม
กับ พี่หมวด
วายทู Rock นะคะ
บายทูร็อกแล้วก็มี
จ้ะ
พี่อิงพี่อัด พี่เอก พี่อิง อิงด้วยอีกเป็นคิงเป็นอิงอีกคนนึง
พี่คิงต้องเปลี่ยนชื่อแล้วแหละ
ใช่เป็นอิงอีกคนนึง
<laughs> เป็นออ่าง
อูอิงอัมเอก
แต่วันนี้พี่อ่ำเขาบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตอำลาวงการร้องเพลงของเขานะ
อ๋อเหรอเหรอ
อืม
ทำไมจะไปตีกอล์ฟ
สายต้องไปคุยกับเขาทำไมเขาต้องอำลาวงการให้ร้องเพลงก็ได้ เนาะเดี๋ยวเพื่อนเหงา จ้ะโอเค นอนละอีก ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วมั้ง
แล้วไหนเขาบอกว่าทำวันติดอะไร
ไม่รู้เราโชคดีไง เพราะว่าวันนี้เรามี พี เอส มาขับให้เราด้วยปลอดภัยใจจ้ะ
โอเค
ไปเจอกันที่ร้านลายน้ำจ้า
สวัสดีภรรยาคุณอู๋ด้วยนะครับแล้วก็ เพื่อนภรรยานะครับดัง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่อู๋ครับ
เวลาจะคัมเบิลครับ
บอกให้สั่งข้าวสั่งข้าว
สายหวาน
มาถึงสั่งของหวานก่อนเลยจ้า แล้วเดี๋ยวใครตัด ตัดเอง <laughs> ไหนบอกหน่อยสิเราอยู่ตรงไหนกันแล้วพี่เต้
อยู่ร้านลายน้ำสุพรรณบุรี
ใช่ อันนี้เป็นส่วนคาเฟ่ของเขานะคะ ชื่อว่า
เติม
เติมกาแฟ โอ้ย <laughs> ไปถ่ายสังเวียนไป ที่นี่มีสุราท้องถิ่นนะคะ ชื่อว่า สังเวียน สักหน่อยปะล่ะ
ได้ดิ
นี่ค่ะ สังเวียนเต้ต้องไปต้องไปทำรูปนวมเอาไว้สังเวียนนะคะ เป็น สุราพื้นบ้านนะคะทำจากอ้อย ปิดไว้เดี๋ยวโดน <laughs> เออ ก็เป็นของสุพรรณบุรีเลยนะคะ เดี๋ยวว่าจะลองชิมดูสักนิดหนึ่งไปตากล้องเอาไปคืนเขาด้วย
ครับตอนนี้เราอยู่กับ Y ทู Rock ครับวันนี้มีคอนเสิร์ต ที่สุพรรณบุรีร้านลายน้ำนะครับ ตอนนี้เรามีแขกรับเชิญ guest ของเราครับ พี่อิงอาชิตะปาโมทนาวิทยาบ้านอยู่เอกมัยครับผม <laughs> วันนี้พี่พี่อิงร้องกี่เพลง
วันนี้ร้องสามเพลงครับกับพี่อู๋ครับแต่ว่าผมแต่ผมจะพูดน้อยและ
โอเค
สั้นกว่าพี่อู๋
โอเคโอเค โอเคไปถึงนู้นเลยดีกว่า บอสบอยครับบอสบอยบอสบอยครับ
สวัสดีครับบอส
บอสบอยบอย
เอ้า
บอสบอยบอย
บอส
บอสเต้นครับบอสเต้น
ครับผม
บอสเต้น
ผมไม่นี่ได้ไหมครับผมกลัว
บอสเต้น อ่าบอสเต้นแนะนำต่อดีครับพี่เต้นแนะนำต่อดีครับแนะนำต่อกันไปต่อเลยครับ
ครับ ก็วันนี้พี่ Y ทู Rock นะครับก็ได้รับเกียรติจากพี่อู๋ แล้วก็พี่อ่ำ
พี่อิง
พี่อ่ำไม่มาพี่
ใช่ พี่อยากให้มา
แต่มานะเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
ครับก็วันนี้ได้ข่าวว่าจะมีการทอล์กโชว์ด้วยนะครับพี่
ใช่ครับผม
<laughs> เพลงก็มีอยู่สามเพลงนะครับท่อนฮุกประมาณน่าจะอย่างต่ำต้องยี่สิบรอบ
สิบ สิบ
ไม่ฮะหลังๆนี้นอกนอกจากร้องเพลงแล้วแถมทอล์กโชว์ด้วย
เกินไหม
ได้ได้
ทอล์กโชว์ด้วยนะครับเพื่อให้ความรู้แก่ผู้ชมทุกคนนะครับ
นี่ครับพี่ยุ่น พี่ยุ่น ถ้าไม่มีพี่ยุ่นก็ Y ทู Rock ก็จะไม่ไปไหนเลยครับเพราะว่า
ก็
จะต้องมีภาค rhythm นะครับ
บ้าน
ก็ไม่มีกลอง
ไปถึง แล้วก็ไปถึง นี่ครับ
ถึงไหนอะไรอ่ะ
มือเบสของเรา
นี่กำลังติดคุยธุรกิจ
โอเคโอเคคุยธุรกิจอยู่
วันนี้กำลังคุยเรื่องบอกว่าจะเคลียร์เรื่องที่ จะไปออกรายการ
อ๋อโอเคโหนก็สวย <laughs> ตอนนี้ก็อีกหนึ่งท่านครับ พี่เอก
น้องเอก
อ๋อน้องเอกน้องเอก
น้องเอกเดอะวอยซ์
น้องเอก The Voice
วอยไม่ได้อะพี่วอย
น้องวอยอยู่นี่
ฮะ
วอยอยู่นี่
เออ
ถ้าน้องวอยอยู่นี่
วอยไม่ได้วอยไม่ได้วอย
ถ้าวอยเออนั่น Voice
วอยมัน เจ อาร์ พี่
อ๋อโอเค
เออ เอ้ยนี่ถ่ายไปทำอะไรอ่ะ
ลง YouTube ไงครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ วันนี้วันนี้โชว์เราจะมีทั้งหมดประมาณยี่สิบสามเพลง
ใช่
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เพลง ก็ประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมงกว่า
ใช่ครับ พี่เอกครับพี่เอก Blackhead อืม อันนี้เป็น Family King Family ครับบ้านพี่คิง พี่งูกับน้อง Voice เดี๋ยวเราไปดูกันบนเวทีดีกว่าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างวันนี้
อาจจะเจอทั้งดีและร้ายอาจจะทำให้เธอต้องคงคืนผิดหวัง ใครสักคนที่ก้าวผ่านอาจจะมีทั้งดีและร้ายอาจจะทำให้เธอต้องเริ่มใหม่อีกครั้ง สิ่งนั้นก็ยังอยู่ แต่ว่าเธอทำลายดวงใจ เธอเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน กี่ครั้งกี่หนทนเจ็บเอาไว้ จนกว่าจะได้เจอกันอีกนานแค่ไหน เรื่องผู้ชายเสียใจ แต่กับฉันจะรักแค่เพียง
รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้แม้ใครหลายราย ทางนู้นนะทางนู้นนะฮะแต่ความรักมันสั่งให้ฉันต้องเปลี่ยน มีน้อย
ชาไทยและนางกอด มีอะไรนะ ชุ่มจังเลย ใครสั่งมา
อันนี้ครับ สุดยอดสมุนไพรโป๋ยกั๊กเง็กเต็ก กานพลู ชินามอน มีเก๋ากี้ด้วย
ส้มเจีย
โซเจียไว้ทำน้ำพริกไง
ก็เฮ้ยอร่อยอร่อยอันนี้ต้มมะระก็อร่อย ชมพูนะคะ เดี๋ยวเรามามันร้อนอยู่อ่ะกินซุปก่อนละกันเนาะ
ได้กินได้เลยกินได้เชื่อ
ร้อนนะ
เชื่อดิ อันนี้
ก็เติมพลังกันก่อนนะคะ ก่อนจะไปบ้าน ayudhaya นะคะ ที่รู้กันว่าที่บ้านมีเพลง ร้อน โอเคกินกัน
เที่ยวคนทำ ฮ่องเต้สะดุดล้ม เขามีหลายอย่าง 独住在新坡。มีอีก
มาชูเจริญมากินติดตามเปล่า มาถ่ายรูป
มาเล่น มาเล่น
อันนี้อันดีอันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้แบบว่าถ้าอันนี้คือร้านไปที่อยากได้คืออะไรบ้าง อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันผีเสียพี่
อันนี้เอากลับบ้าน ไม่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 
มาถูกวันมาวันหวยออกด้วย อันนี้เป็นบ้านคุณพ่อคุณแม่ที่เราเคารพนะคะ คุณแม่ของน้องเปี่ยมและพี่โก้
สวัสดี
เห็นปะ ดูยมยมกันเนาะนั่งรถนาน
ไม่ยอม แต่ยังไม่จบแค่นี้นะ มาพักแป๊บ เดี๋ยวเจอกัน
ฉันว่า vlog มันอันเนี้ยน่าจะประมาณสองชั่วโมงพี่เต้ก็ตัดไปตอนละชั่วโมงน่าจะดี
เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวคืนนี้เจอกันกับคุณอานนท์สายแสงจันทร์นะคะ
อานนท์
ที่ M Sphere นะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ชิคแท็กโชว์ กับ ศิลปินในตำนานท่านหนึ่งครับ
ไม่ ไม่คิดว่าโต๊ะแม่งจะใกล้ขนาดนี้
ไม่ใกล้มาก
เนี่ย
เราต้องสองกล้องไง โคตรใกล้ โคตรใกล้ใกล้กว่าอีก ฉันเป็นได้เป็นไป
ฮัลโหล อ่ะพี่อู๋บอกมาว่ามันใกล้แค่ไหน เนี่ย มันใกล้อย่างเงี้ย